สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนนะคะมาดูคาราเมลเฮอร์ฟลิกนะคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือคาราเมลนั่นแหละ เออ นั่นแหละค่ะ หุย ตรงนี้นะคะใส่ไม่ครบนะคะ ต้องมาใส่อีกเนี่ย ตรงนั้นด้วย โอ้ย ทำงานพลาดแล้วเนี่ยเรา เนี่ยนะคะ ลืมอันนี้อะ เห็นปะ มันไม่มีสองอันเลย อะไร ลืมได้ไงวะเนี่ย นี่นะคะทุกคน สวยไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นของหวานนะคะ dessert นะคะ ก็คือการกิน dessert ส่งท้ายก็คือกินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยของหวานนะคะ ส่วน Vorspeise นะคะ ก็คือก่อนที่เขาจะแบบ Hauptgericht ก็คืออาหารจานหลักอะ ก็คือคนที่เนี่ยเขาจะต้องทานสลัดก่อน แล้วพอสลัดเสร็จนะคะ เขาถึงจะทานอาหารจานหลัก พออาหารจานหลักเสร็จเขาถึงจะทานของหวานนะคะ ซึ่งคนไทยก็จะทานพร้อมกันใช่ไหม แต่แบบคืออันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดอันนี้ แต่คืออันนี้ไปเรียนมาไง ก็เลยเข้าใจ โอเคนะคะ เดี๋ยวรักขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาบรรยากาศที่ทำงานมาฝากเนาะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.